สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามา ตลอนชิมร้านอาหารคาเฟอีนนะคะ เป็น ร้านอาหารและก็คาเฟ่นะคะ แนวสวนอาหารนะคะ ตรงนี้เป็นที่จอดรถด้านหน้าร้านนะคะ ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ ทางเข้าหน้าร้านนะคะ คาเฟ่อินแฟคทอรี่นะคะ เปิดเข้ามาไอน้ำชุ่มฉ่ำตรงหน้าร้านนะคะ มีน้ำตก นั่งค่ะนั่ง ชิลๆชมสวนนะคะ มีไอน้ำฟื้เลี้ยงปลาด้วยค่ะ นี่ ปลาตัวใหญ่ๆเลยค่ะ นี่ไอ้น้ำมาดูไอ้น้ำนี่
จ้า
เออปลา
บ้านเพื่อน
โอ้ปลาตัวใหญ่ใช่ปลาตัวใหญ่เลย <laughs> อันนั้นลูกชายพอแล้ว
อ๋อไม่
อ๋อ
ไม่รู้ใครเหมือนกัน มากับคณะเราไหม ไม่ค่ะร้านนี่แหละ
ดู
ปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่
จับไม่ได้นะเดี๋ยวกัดมือนะ
ดูดู ดูดูดู
นี่เป็นดวงไฟช่วงกลางคืนเขาประดับตกแต่งนะคะ
หนูก็ยังจะลงกันอยู่
ดวงไฟฟุตบอล
เอาตอนแรกหนู ช่วยขับรถอยู่หน้าปากช่องมาแล้วมันก็บอกให้กลับ ก็เลยแบบไม่น่ากลับ มาวินมานี่
ปลาตัวใหญ่ ปลาตัวใหญ่ มากๆค่ะหลายตัวมากๆ ดูแลเพลินเลยค่ะ เนี่ยค่ะ แค่ ในทางเข้าร้านนะคะแค่นี้ก็สวนสดชื่นแล้ว
ยังมีน้ำหมาอยู่นู่นเนี่ย
สดชื่น อะไรครับเมื่อกี้ปลาเป็นยังไง อ๋อมี chopper ด้วยนะคะนี่ chopper เป็นไฮไลท์ถ่ายรูป มีเสียงบรรเพลงบรรยากาศเคล้าคลอ สดชื่น อันนี้น่าจะเป็น คาเฟ่นะคะ คาเฟ่ดื่มนั่งดื่มสบายๆ มีเบเกอรี่ มีเค้ก ให้เราเลือก มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆ สวยงาม อันนี้มุมนี้มุมดื่มกาแฟชมปลาค่ะ ปลาตัวใหญ่ดูแลเพลิน อุ้ยแมวพันธุ์เปอร์เซียใช่ไหม แมวเปอร์เซียน่ารักมากๆ
นุ่มจังเลยนุ่มมันนุ่มมากนุ่มละมุน คนสวย
โอ้ย ไม่อันนี้ด้วยไม่กลัวคนด้วยเนาะ
คนสวยไปไหน
อาหารในคาเฟ่นะคะ อันนี้85 บาท เอ้ย185 บาท ขนมปังกรอบ อันนี้150ชีสสติ๊กนะคะ ครัวซองชิ้นละ120สโคน120ครัวซอง คาราเมล150น่าทานค่ะ เค้กชิ้นละ135 บาทค่ะ150 Mont Blanc เบอร์รี่ชีสเค้ก160อันนี้150 150 coconut 120บานอฟฟี่120ไวน์องุ่นนะเนี่ยไวน์ ใครที่ชอบคอไวน์นะคะเนี่ย อันนี้ก็150 150นะคะ150มุมถ่ายรูปเก๋ไก๋
ปล่อยให้เกาะทั้งวันเลย
มีแมวเปอร์เซียแมวเปอร์เซีย อันนี้มุม นั่งดื่มข้างนอกชมบรรยากาศ เริ่มตั้งแต่ข้างบนก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเสียงน้ำไหลนั่งดื่มตรงนี้เนี่ยโอ้โห ดีมากๆ ฟังเสียงน้ำไหล ตรงมุมนู้นก็ดีเหมือนกันค่ะมุมนู้นก็ดีเหมือนกัน อันนี้ข้างในห้องแอร์นะคะอาหารในห้องแอร์ เป็นไงบ้างคะผู้ชม ใครที่ผ่านมาปากช่องนะคะ ก็แวะมาได้นะคะ แต่ร้านอาหารค่อนข้างจะแพงหน่อยนะคะ ราคาค่อนข้างแพงหน่อย น้ำจะขุ่นหน่อยเนาะ ลมลื่นมาก เราจ่ายเงินเยอะเพราะว่าเราได้บรรยากาศด้วย เดี๋ยวจะโชว์อาหารให้ดูถ้ามีโอกาสถ้า บรรยากาศสดชื่นมากค่ะทุกคน กุ้งกระเทียมใช่ไหม น่าจะกุ้งกระเทียมใช่ไหม กุ้งกระเทียม อันนี้แกงส้มผักรวมนะ บรรยากาศการตกแต่งร้านนะคะ บรรยากาศตกแต่งร้าน นี่ทางเดินมาห้องน้ำนะคะ เป็นไงบ้างคะบรรยากาศของคาเฟอีนนะคะ น่ามานั่งทานไหมคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้ามีโอกาสมาปากช่องก็อย่าลืมแวะมานะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะสำหรับร้านคาเฟอีนนะคะ ฝากไว้ เป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่มาปากช่องนะคะสำหรับคลิปนี้ เพียงเท่านี้ก่อน ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย